เออโรสเปนจูเนียร์ เทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด รอยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้น โดยล่าสุดนั้นศึกบิ๊กไฟต์สเปนจูเนียร์ ครอว์ฟอร์ด ได้มีการเจรจากันลงตัวแล้ว ตอนนี้เองเหลือแค่ขั้นตอนการยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้น โดยทางนิตยสารเดอะริงได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดว่า การเจรจาเพื่อจัดศึกซูเปอร์ไฟท์ล้มแชมป์โลก สี่สถาบันหลักรุ่นเวลเทอร์เวทระหว่างเออโรสเปนจูเนียร์ กับทางเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด ได้ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อย เหลือแค่รอประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการอย่างเดียว โดยตัวไฟท์จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ที่เมืองลาสเวกัส รัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา และเห็นว่าจะมีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในช่วงการถ่ายทอดสด ศึกซุปเปอร์ไฟท์ระหว่างเจวันต้าเดวิดกับทางไลอันกาเซีย ที่จะมีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราก็น่าจะได้เห็นไฟท์นี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนั่นเอง